เฮ้ย
แต่อุ้ยแม่ไทยเลย
ของใครกันตั้งเถอะ ใกล้รุ่น
รีบเดินรีบเดินอย่าให้ตก แม่ต้นไม้สวยจังเลย
อันนี้ต้นอะไร
พ่อ
นี่ต้นหางย้อยอ่ะ
พ่อดูต้นไม้สวย
เออ
เนี่ยคือต้นหางย้อย
สวยมาก
เห็นไหมมันก็คือกันที่แล้วก็ไอ้นั่น ก็ไอ้กาลุง กาลิกาลินป้อง ว่าปลูกไว้บ้านบ่ดี
ตรงนี้เป็นข้างใน
เฮ้ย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 สายไฟสายไฟ
แม่ไปท่วงให้ยังน่ะ สายไฟนี่ไหน อยากเปิดดู มา เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้หรอกล่ะ
รีบเดินอย่าให้ตกอุ้ย ทะลุไปไกลโค
โอ้ยกระก้าวกันเด็กเอาเหาะยาย
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารี
เขาไม่ยอม
วิว
หันมา
เรามาเที่ยวที่ไหน
เรามาเที่ยวปราสาทครับ
ปราสาทเมืองอะไร
ปราสาทเมืองต่ำพญานาค
ปราสาทเมืองต่ำพญานาคนี่ไง ไปพาเพื่อนๆไปเที่ยวหน่อยสิรอด้วยรอด้วย
ตรงนี้จะเป็นน้ำตกครับ
ตกนะ
แต่ตรงนู้นจะเป็นน้ำตกครับ
บันได
เอ๊ะลองตก
แต่น้ำตกจะไหลมาตรงนี้แต่ตรงนี้เป็นพื้น
อ่ะไปไปพาเพื่อนๆเที่ยวหน่อยสิ
ไปเที่ยวกันอุ้ยมีคนอันนั้นจะเป็นบันไดครับ อันนั้นจะเป็นหมา อุ้ย
เป็นอะไรอันนี้เป็นอะไร
อันนี้เป็นอะไร
พี่คุณอันนี้เป็นอะไร
ที่คุณเป็นอะไร
เป็นอะไรครับ
คน
เป็นคน อันนี้ต้นมะขอดสนิท
ต้นมะขอพ่อ อันนี้คือต้นมะขอ
เป็นอัน
มะขอ
พนมรุ้งกับมี
ไปพาเพื่อนๆเที่ยวเร็วไปถึงไหนแล้วนี่บอกวันนี้เพื่อนๆอ่ะ
ถึงสะพานแล้ว
เรากำลังจะไปไหนเนี่ย
เรากำลังจะไปดูพญานาคยักษ์
พญานาคยักษ์ แย่เลย
ตรงนี้นะจะเป็น เขาพนมรุ้งเหมือนกันนะ
สวยไหมใบบุญ คือนั่นไงมันลืมไปเนาะลืมไป
ขึ้นอยู่ลูกขึ้นอยู่
รอด้วยรอด้วย นี่ รอด้วยรอด้วย
ตอนนี้อันนี้จะเป็นหน้าต่าง
หน้าต่างใช่ไหม
ดูนะ มองเห็นตรงที่เราไปเลยครับ
ออกมา
ก็เขาไม่ยอม
สร้างมันเป็นอย่าง
ดอกบัวแปดกลีบ
เฮ้ย
เฮ้ยป๊อปออกมา
ออกมา มั่วแล้ว
ไปดูเถอะ
เฮ้ยรอก่อน
เพราะตรงนั้นทางกลับ
หืม
ไม่ใช่ข้างในมีสระน้ำใหญ่ๆสวยด้วย
ไหน
ไปดูกัน
ไป เดินตรงไป
ไปดูตรงนั้นหน่อย
มาดูตรงนี้ก็ได้
ตรงนั้น
ไปเดินตรงไปทางนี้
มาทางนี้มาทางนี้
ไปบ่ได้ไปบ่ได้นะ
ได้ แล้วก็จอ
ไปทางนู้น รอด้วยบอกเพื่อนๆด้วยสิ
นี่นะผมเจอ น้ำอย่างใหญ่ครับ
ไหนบอกเพื่อนๆไปดูสิ ไหนสระน้ำอยู่ตรงไหน
ผมกลัว
นี่เรากำลังจะลงอะไร
ลงไปดูพญานาคใหญ่ครับ
ไปลงไป
นี่นะ ให้เป็นเมืองต่ำพญานาคผม
ไป
อุ้ย มันยังมีตะนุไปอยู่ตรงนั้น
<laughs>
แต่โน้ว่าปลงก็ได้ปลงก็ไปอยู่ตรงนั้น
ไป ไหนพญานาคอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวนู่นครับ ไปดูสระน้ำก่อนนะครับ
นี่ไงพญานาคเก่าแก่
ทางนี้มีก้อนหิน นะครับ ไปดูทางโน้น ดีมากดีมาก ดีมากนะครับผม
ไปตรงไหนอีก
อุ้ยมีดอกบัวด้วยครับ
โอ้ยมีดอกบัวเฮ้ยดูนี่ดูพญานาคนี่พญานาค
ไหน
นี่ไง ต่อด้วย
แล้วเราขึ้นไปบนนั้น
มาเราเดินมาทางนี้นะมันสูง รอด้วย รอเพื่อนๆด้วยสิ บอกเพื่อนๆด้วย
เพื่อนๆรอผมด้วยครับ เพราะตรงนี้เป็นทางกัด
นี่มาดูนี่เห็นไหม นี่คือ ปราสาทอะไรนะ
ปราสาทพญานาค
ปราสาทพญานาค
ตรงนี้นะ
ไงมีสระน้ำด้วยนะ
แต่จะไม่ดอกบัว
มีดอกบัวมีอะไรอีก
เพื่อนเพื่อนมาครับ จริงดิเพื่อน
โอ้นู่นน้องไปแล้วนู่น ไปดูซิไปดูซิ มีอะไรอีกบอกเพื่อนๆซิมีอะไร
มีดอกบัวอีก
เออได้เห็นหมองนั่งดี
รอด้วยรอด้วย
เดี๋ยวไปอันนี้ใครเอามาเนี่ย
เอาไหนเนี่ย
พริก
พริกอ่ะ พริกน้องเอามา
เอามาจากไหน
มาจากบนรถไง อันนี้เห็นมันก็ต้นไม้สีแดงงามๆน่ะ อ้าวไม่อยากอ้อมซ้ายเลย เปิดกล้องให้มันบอกเปิดกล้องบอก เปิดหางบ้างนะ ไหน
เพื่อนนางเพื่อน
ไหนพี่จะพาเพื่อนๆไปดูอะไรอีก
พญานาค
ดูพญานาค
อันนี้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ
น้ำศักดิ์สิทธิ์
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ
พ่อมาดูน้ำศักดิ์สิทธิ์
ไหนน้ำศักดิ์สิทธิ์
นี่น้ำศักดิ์สิทธิ์
โอ้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม
ใช่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีน้ำศักดิ์สิทธิ์อ๋อค่ะ ไปก่อนนะ มานี่มา
ไปไปไป
พูดได้ด้วย
นี่
มีปลาด้วยใบบุญดูปลาสิ
นี่อันนี้ใช่ตัวพญานาคไหมเนี่ย
ปลาสวยไหม
ใช่ไหม ใช่พญานาคไหม
ใช่
ในหัวพญานาคอยู่ตรงไหน
นู่น
ตรงนู้นใช่ไหมพาเพื่อนไปดูหน่อยสิ
ใช่
เห็นปลาไหม
พาเพื่อนไปดูพญานาคหน่อย ตรงไหน
เป็นพญานาคเล็ก
นี่ใช่ไหม
แต่ตรงนี้มันแตกครับ
แตกใช่ไหม
ใช่ครับ ตรงนี้จะเป็นแผลพญานาค
ไหนให้ดูแผลพญานาคหน่อยสิ
นี่ครับ
อุ้ยไหน โอ้มีแผลพญานาคด้วย
นี่ครับ
พญานาคมีอีกไหม
นี่
มีใช่ไหม
อยู่บนนู่นนะครับ
นู่นแหละโอ้โหปลาปลาปลาไปดูปลาสิ
ไหน
ตรงนี้ไงในเนี้ยเห็นไหมเดินไปดู
ไหน
ตรงนั้นสิไปดูปลาเยอะแยะเลยมานี่มานี่
ถ้าห้ามนิดถวดกับมาเที่ยวเมืองต่ำ
ไหน
พาเพื่อนๆไปดูปลานี่ไง เห็นไหม
เหรอ
อุ้ยปลาเยอะไหมไปแล้ว
เยอะ ไปแล้ว
ปลา
ปลาไปแล้ว
สวยไหม
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม
มีฮะ
เอาถอยออกสิ
ฮะ
จ๊ะ
ฮะ
ไปเถอะไปเถอะพี่คุณพาไปดูพญานาคมีอีกไหม
นี่
พาเพื่อนๆไปดูหน่อยซิมีไหม
อุ้ย เมื่อกี้ผมน้องครับคุณพ่อ อุ้ยมีแมงปอด้วยครับ อุ้ยงูด้วยมา
ไปพาน้องใบบุญไปดูด้วย
จะห้ามให้ตกนะ เดี๋ยวเร็วอยู่นู่น เราต้องเดินนะ เพราะเราต้องขึ้นไปบนนั้นแหละ
ตรงไหนอ่ะ
เจ้าอัดยังถ่ายรูปไปไหนนะ
ตรงนั้น
กันลูกๆเนี่ย
มา
ถ่ายทางหนา
ถึงหัวมันแล้วนะ
ใบบุญสู้ตายมากเลยอ่ะเดินอ่ะ
นั่นไงหัวมัน
ตกหลุมนะ
ไหนไหนพญานาคมีอีกไหมครับ อุ้ย
โอ้ยดูด้วยเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
ล้ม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  ไหนพาเพื่อนๆมาดูหน่อยพญานาคอยู่ตรงไหน
มาขึ้นบันไดไหม
ขึ้นบันไดตรงไหนอ่ะ
คุณพ่อผมอยู่บนนี้
โอ้โหพี่อยู่บนนั้นเลยเหรอ
โอ้ยมีต้นไม้ด้วย ต้นเล็ก
ใบบุญ
ต้น
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเนี่ย เข้าไปดูข้างในเนี่ย
เธอรู้เอ้ยมานี่
ฮะ
ไปตรงไหน
มาขึ้นบันได
ตรงไหนหลุด
ไปดูพญานาคมีอีกไหม
ไหน
พี่ พาเพื่อนไปดูพญานาคหน่อยสิ
ขาดอีก
ไปดูสิ ตรงนี้ใช่ไหม
เขามีบ่อน้ำแสงงามด้วย
ไหนอ่ะ ตรงไหนครับ
แสงงามตรงข้ามได้เนี่ย
ตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้
ตรงนี้เหรอ
ใช่
อุ้ย มันมีบ่อน้ำนี่เหรอ
คุณพ่อครับมาขึ้นบันไดไหมครับ
ไปเลยครับ
ผมขึ้นมาสูงแล้วครับ
ขึ้นไปบอกเพื่อนๆที่ข้างบนมันมีอะไร
แล้วผมก็ไปดูก่อนครับ
ขึ้นดีๆ มีอะไรลูก
มีบันไดครับ
มีบันได
ผมไม่กล้าลง
ผมไม่กล้าลง มาจับมือมา
ใช่
ลงได้ไหมถอยหลังลงถอยหลัง
เปเฝ้าหัวตัว
ถอยหลังลงมา
เดี๋ยวมือ
มา จับมือแล้ว
เขาไปแล้วอ่ะ
ลงมาแล้วบอกเพื่อนๆพาเพื่อนๆไปดูอีกดูอะไรอีก มีพญานาคไหม
พญานาคอูด
ไปดูพญานาคที่มีอีกไหม
ข้ามน้ำไปก่อนนะ คุณพ่อ
ไปเลย
เอาหยังลุงยุทธถามเอาหยังบอกลุงยุทธเอาหยัง เอากระเทียม
ไหนพาไปดูอีกแล้วมีพญานาคอีกไหม
นี่
ตรงไหน
ฮะ กลับถึงตัว ถ้ามาแวะนี่ก็กลับบางนั้นอยากมา เที่ยว
ไหนพญานาค อุ้ยมีกี่ตัวนับดูสิ
หนึ่ง
นับดูสิมีไหม
1 2 3 4 5 6นี่ 1 2 3 4 5
ห้า มีกี่หัวห้าหัวใช่ไหม
มันนับถือว่าหาหัวน่ะ
อ้าวไปแล้วล่ะสองคน
ไหนนางอ่ะ
เอา bye bye เพื่อนๆก่อนวันนี้เรามาเที่ยวแล้ว
บ๊ายบาย
ไว้เจอกัน bye bye ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
ไว้เจอกันอาทิตย์หน้าครับ